กินแล้วต้องทำงานนะ
ครับพี่น้องนะครับเด้อผอตำบักหุ่งให้ครูกินให้นักเรียนกินนะครับพี่น้องเบิ้งแซ่บๆนัวๆน้ำกันเด้อ
แซ่บอีหลีเด้อ อ่ะอาจารย์นะ แน่นอน
แซ่บๆนัวๆเด้อพี่น้องมากินน้ำกันเด้อผอตำให้กินเลยพี่น้อง
เอานี่ มันต้องมี มันต้องจัดหน่อยนิดหน่อย เอาเลย เอาเลย ดูนี่ดีกว่า ดูนี่ดีกว่าแป๊บนึงนี่จัดเลย นี่ ใส่นี่นิดนึง คุณรู้เปล่า ว่า แต่นี่ตำปลาร้านะครับผู้ชม อ่ะ ถ้าในร้านอาหารตรงนี้ประมาณจานละ180นะครับ เอาละ เสร็จ เอาช้อนมาชิมกัน
ถ่ายรูปหน่อย ภาพเสร็จแล้วภาพเสร็จแล้ว
เอาช้อนมาชิมกัน ใช้ความรู้สึก ใช้ไปนิดหรือเปล่า
จานเดียวกันสองคนก็ได้
ใช้ไปนิด ใช้ไปนิดนึงต้องกินกับข้าวเหนียว เค็มไปหน่อยถ้าเค็มนี่อาจจะเป็นเค็มปลาร้า แสดงว่าต้องใส่ปลาร้าน้อยกว่านี้ทีแรก
เห็นหน้าเราไหม
แต่รสชาติใช้ได้นะ
อ่ะวิดีโอครับ
บอกว่าใส่น้ำตาลนิดนึง
ไม่ใส่แต่ว่า ใส่แล้วมันจะออกหวานมาก
พี่กับพี่หนิง อยากถ่ายใช่ไหมนัวๆกว่านี้
ลองดูไหม
อันนี้ง่ายเปรี้ยวเปรี้ยว
ลองดูไหม
จัดจ้าน
ลองดู จับเนี่ย
มันจะเป็นเปรี้ยวเค็ม
เดี๋ยว
น้ำตาลน้อยหน่อย
กินเผ็ดได้ป่ะ
ค่ะแต่ความเผ็ดกับอันเนี้ยได้
แสดงว่าเราต้องใส่น้ำตาลเพิ่ม
ค่ะอีกนิดนึงอีกนิดนึงค่ะ
ไม่พอไม่ใส่ผงนัวด้วยใส่น้อย
โอเค
อ่า
นัว
แต่ผงนัวคงมันต้องเยอะก็ดี อ่า
ใส่น้ำตาลเพิ่มมันจะโอเคเลย
เฮ้ย